สดสดร้อนร้อนๆเลยนะครับผมน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่งเข้ารับรางวัลล่าสุดเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือว่านางสาวรัตนาพรหอมหวนนะครับผมนักร้องคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ได้รับโล่รางวัลเพชรศรีพุทธเทศวรนะครับ ผู้สร้างคุณประโยชน์ทางด้านศิลปะวัฒนธรรม สาขาศิลปะการแสดง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ จากสถาบัน ภาษาศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับผมขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ อืม ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋ง นางสาวรัตนาพรหอมหวน นักร้องคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ได้รับโล่รางวัลเพชรศรีพุทธเทศวร ผู้สร้างคุณประโยชน์ทางด้านศิลปะวัฒนธรรม สาขาศิลปะการแสดง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเข้ารับรางวัลในวันที่ สี่ กันยายนก็คือวันนี้นะครับ เพิ่งรับรางวัลหมาดๆเลยนะครับ ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีที่หอประชุมทีพังกรรัศมีโชตินะครับผม มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับ ผมก็ได้มีคลิปนะครับผมบางช่วงบางตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งได้รับรางวัลนะครับ ก็เป็นคลิปจากช่อง YouTube บุญแอลแล้วแต่สีเฮดนะครับผมขออนุญาตเปิดคลิปให้ดูนะครับ แล้วก็ขอบคุณคลิปจาก ช่อง YouTube บุญแอลแล้วแต่สีเฮดนะครับ ไปดูกันครับ
และผลงานของผู้ที่ได้รับโล่รางวัลเชิดชูเกียรติแก่สาธารณชน เพื่อให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาเยาวชนและประชาชนทั่วไปเกิดความซาบซึ้งและความภาคภูมิใจในคุณค่าของศิลปวัฒนธรรมไทย อันเป็นภูมิปัญญาแห่งแผ่นดินที่สืบทอดต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนาน และสามารถนำความรู้และประสบการณ์ของผู้ที่รับโล่รางวัลไปประยุกต์ใช้สร้างโอกาสและก่อเกิดเป็นมูลค่าเพิ่มให้แก่ตนเองชุมชนสังคมและประเทศชาติอย่างยั่งยืนซึ่งได้รับการเชิดชูเกียรติ ในครั้งนี้ นางสาวรัตนาพรหอมหวนหรือน้องอุ๋งอิงขอเรียนเชิญครับ เด็กสาวจากบ้านคูน้อยตำบลจานอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษนางเอกหมอลำน้องใหม่จากคณะหมอลำขวัญใจแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยวัยสิบเจ็ดปีที่หอบฝันในการเป็นศิลปินหมอลำเดินทางมาออดิชั่นหลังเวทีหมอลำด้วยความพยายาม บวกกับความพรสวรรค์น้ำเสียงอันทรงพลังน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือรัตนพรหอมหวนสามารถผ่านได้ขึ้นเป็นนางเอกหมอลำน้องใหม่จากคณะหมอลำ คว้าใจแฟนๆทั่วประเทศสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการหมอลำมาเป็นที่นิยมอีกครั้งได้สำเร็จ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงส่งเพลงแรกหอบฝันมาหลังห้าน ยี่สิบ ชั่วโมงทะลุล้านวิวน้องได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนในการใช้ความสามารถด้านการแสดงในการประกอบอาชีพจึงควรแก่การได้รับยกย่องเป็นอย่างยิ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเห็นสมควรให้รับรางวัลเชิดชูเกียรติผู้มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเพชรศรีพุทธเสวนสาขาศิลปะการแสดง นางสาวรัตนพรหอมหวน
สวดสวดโอ้ยเนาะ
ถือพร้อมพร้อมกับดอกไม้ไว้ก่อน เดี๋ยวถือไว้ก่อนเอาดอกไม้ด้วย ถือไว้ก่อนจับไว้ก่อนจะเป็นภาพเออ โอเคแล้วเดี๋ยวคุณแม่ ถ่ายถ่ายคู่ก่อน คุณแม่ ได้ยังภาพนี้
ขอเรียนเชิญถ่ายภาพนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยทางการท่านคุณแม่คุณพ่อและก็ทีมงานนะครับเรียนเชิญถ่ายภาพน้องบนเวทีนะครับ
สวัสดีครับหนึ่งหมื่น ท่านผู้ชมตอนนี้ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ขอบคุณคลิปจากช่อง YouTube บุญแอลแล้วแต่สีเฮดนะครับผมอ่าเรามาพูดถึงรางวัลนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ รางวัลนี้ก็คือเป็นรางวัลอันทรงเกียรติมากๆเลยนะครับผมที่ น้องอุ๋งอิ๋งได้เดินทางไปรับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับ สาขาก็คือผู้สร้างคุณประโยชน์ทางด้านศิลปะวัฒนธรรม สาขาศิลปะการแสดงนะครับผมประจำปี สองห้าหกหก นะครับ ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่แล้วก็เป็นรางวัลอันทรงเกียรติมากๆเลยที่น้องอุ๋งอิ๋งได้รับนะครับผมขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งอีกครั้งหนึ่งเนาะเราในฐานะแฟนคลับเป็น เอฟ ซี แฟนคลับเราก็รู้สึกปลาบปลื้มปลื้มใจนะครับที่เห็นศิลปินตัวน้อยๆของเรานะครับที่มีคุณภาพแล้วก็มีความสามารถมากๆ จนทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ได้เล็งเห็นถึงความสามารถของน้องแล้วก็ได้มอบรางวัลให้น้องนะครับผมก็ตั้งแต่น้องเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำเนี่ยไม่กี่เดือนเนี่ยห้าหกเดือนเนี่ยหลายรางวัลแล้วนะ หลายรางวัลมากๆแล้วนะครับผมแล้วก็ผมเชื่อว่ารางวัลต่อไปก็ต้องมีอีกแน่นอนครับเพราะว่าน้องคนนี้ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเก่งจริงๆแล้วก็คุณภาพจริงๆเหมาะสมจริงๆกับรางวัลทุกรางวัลที่น้องได้รับนะครับผมก็ ปลื้มใจมากๆเลยยินดีด้วยได้อีหลาเด้อคนเก่งฝึกฝนต่อไปพัฒนาต่อไปแล้วก็ ทำตามความฝันของน้องเชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอนะครับน้องจะประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้ทุกอย่างทุกประการแน่นอนนี่ขนาดนี้นะผ่านมาไม่กี่เดือนแล้วนะถือว่าประสบความสำเร็จไปหลายอย่างแล้วน้องไม่ว่าจะเป็น สร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ก็กำลังสร้างอยู่แล้วก็ปิดงวดบ้านไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็รถคันใหม่กำลังจะออกมาป้ายแดงรถตู้ป้ายแดงนะครับผมก็แฟนคลับ เอฟ ซี ก็กำลังเตรียมส่องป้ายทะเบียนอยู่นะครับแต่เห็นเมื่อวานนี้แอบเห็นว่าคุณแม่น้องอุ๋งอิ๋งเนาะก็คือแม่หน่อยกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ได้เลือกกระเบื้องด้วยตัวเองนะ เลือกกระเบื้อง อุ๋งอิ๋งเลือกสีนี้ไม่หน่อยเลือกสีนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ในห้องนอนอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอยากติดกระจกใช่ไหมในห้องน้ำก็อยากติดกระจกห้องนอนก็อยากติดกระจก แล้วคุณแม่ถามว่าอยากได้ธีมอะไรในห้องนอนเนี่ยอยากได้โทนสีแบบไหนแต่งแบบไหนอุ๋งอิ๋งบอกว่าอยากได้แบบโดเรมอน นี่เอาพี่น้อง <laughs> อยากได้แบบโดเรมอนแต่งสไตล์โดเรมอนแบบฝ้าโดเรมอนอย่างนี้หรอผนังโดเรมอนอย่างนี้ไหมผมเชื่อว่าบุญแอลแล้วแต่ซีเฮดเนี่ยศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยทำให้ได้แน่นอนอะ request มาเลยแต่งเอาแบบโดเรมอนสวยๆล้ำๆไปเลยนะอุ๋งอิ๋งเนาะอ่ะเอามาเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งกันนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งกันเนาะสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแสดงความยินดีกับน้องเพราะว่าผมเชื่อว่ารางวัลนี้น้องเหมาะสมมากๆที่น้องได้รับรางวัลนี้นะครับผม น่ารักแล้วก็เก่งสวยน่ารักเก่งแล้วก็ มีพรสวรรค์ ไม่รู้จะยังไงเนาะเพราะว่าสมบูรณ์แบบจริงๆแหม คนเขาเรียกว่าอะไรนะบางคนก็ถามว่าคนหรือนางฟ้าเอาจริงๆเนาะพี่น้องเนาะเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่ สดใส ทำให้คนอยู่รอบข้างทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามน้องเนี่ยก็มีความสุขไปด้วย ใครดูอุ๋งอิ๋งน่ะ ไม่เคยได้แบบ ไม่เคยเศร้าเลยนะเคยจะได้แต่ความสุขบางคนที่เป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้ามาดูอุ๋งอิ๋งเนี่ยเชื่อเลยว่าได้รับความสุขก็หายเครียดหายเศร้าแน่นอนครับผมหลายๆคนก็เป็นนะหลายๆคนติดแม้กระทั่งถึงขนาดว่าไม่ดูอุ๋งอิ๋งนอนไม่หลับอันนี้ก็เป็นผมก็ยังเป็นตื่นมาก็ต้องเปิดดูอุ๋งอิ๋งไลฟ์สดใช่ไหมมันจะมันจะเด้งขึ้นหน้า หน้าฟีหน้าอันนี้ผมแจ้งเตือนของผมถ้าอุ๋งอิ๋งไลฟ์สดหรือว่าอุ๋งอิ๋งทำอะไรโพสอะไรผมต้องรีบเข้าไปดูนะจริงๆคือชอบเนาะ ชอบมากๆเลยอ่ะแล้วก็น้องเป็นคนที่มีพรสวรรค์น้องเป็นคนที่เก่งแล้วอีกอย่างหนึ่งน้องเป็นคนกตัญญูชอบตรงนี้น้องเป็นคนกตัญญู เป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชนรุ่นต่อๆไปเลยนะครับผมและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนไทยได้แน่นอนครับเพราะว่าน้องเป็นคนที่กตัญญูแล้วก็เป็นคนที่ขยันมากๆและเด็กๆรุ่นใหม่นะครับผมที่มีความฝันในการเป็นศิลปินที่มีความฝันเป็นของตัวเองนะครับดูพี่อุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างได้เลยพี่อุ๋งอิ๋งไม่เคยท้อไม่เคยถอยเดินตามความฝันจนมาประสบความสำเร็จในวันนี้เพราะ หนึ่ง ความขยัน สอง พรสวรรค์ สาม ความกตัญญู อ่า นี่นะครับจำไว้เลยนะครับแล้วก็ดูเป็นแบบอย่างไว้เลยนี่แหละแบบอย่างที่ดีของสังคมไทยบุคคลที่คนบุคคลบุคคลที่ควรเอาเป็นแบบอย่างนะครับผมอ่าเชื่อว่าหลายๆคนถ้ามีน้องอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะครับแล้วก็เดินตามแล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับไม่ต้องท้อเดินตามความฝันเหมือนพี่อุ๋งอิ๋งเนี่ยรับรองว่าจะต้องประสบความสำเร็จเหมือนอุ๋งอิ๋งแน่นอนครับสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็ได้นำข่าวสารดีๆนะครับมาเล่าให้กับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกันนะครับผมแล้วก็เป็นรางวัลที่น้องอุ๋งอิ๋งได้เพิ่งได้รับหมาดๆเลยเนาะได้รับเมื่อวันนี้เลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ